จ๋อมเลย จ๋อมจ๋อมเลย
ยาเลยยังอยู่รถ
โอ้ โอ้โห อ้าวติด
ได้อยู่
ติดติด
เต็มเลย
ติดติด
เหี้ย โอ้หลายหลาย ว่าปลากระเดิดเนี่ย มา ปลากระเดิดไหมครับ
และและมากกิน
ไหน
พวกเรา
อุ้ย
ปลากระเดิดไม่ได้ตัวยังไง
โอ้ เต้นเต้นหมดแล้วอ่ะ
เกี้ยนป่ากินได้ไหม
เอาแนทพี่เอา ครับครับ
อ่ะ เอาสิโอ้นู่นนู่นตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นมัน
นะ
มันกระเด้งกระโดด กระโดดกระเด้ง
คนไทยกับบ่อันนี้ถ่าย ถ่ายตั้งแต่เวลานั้นพ่อ
เอาทายตอนนี้ก็ได้
<laughs>
ไปแล้ว
มีหอยด้วย <laughs> จะเอามาโชว์กล้อง
โอ้กล่องเด้อ
ดูสิ ว่ายไปว่ายมาเลย
พอแล้ว
แม่ก็อย่าพูดสิ อีวาน ลำบากนะเนี่ย อะไร หัวเราะทำไม
ปักใจอยู่
อืม เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้
ตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวเดียว ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่ โอ้โห ไม่ไปไกลจังเลย
หมูยอตำกุ้งสดก็มีเด้อครับ
ได้ไหมลุงโน้ต
ย่างส้มตำเลยครับเครื่องดื่มเย็นๆเลยครับ ตำหมูยอตำกุ้งสดก็มีเด้อครับ ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำเด้อครับ เครื่องดื่มเย็นๆเลยครับตำหมูยอตำกุ้งสดก็มีเด้อครับ
เห็นได้ไหมได้สักตัวไหม
ได้
<laughs> โอ้โห อืม
เป็นพ่อแล้วได้หลายแล้วฮะ โอ้ยคน
เต็มเลย